กล้องเนี่ยเท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะอันนี้ดีกว่าที่คาดค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นกล้องหน้าเนี่ยเอ้ยดีกว่าที่คาดเยอะจริงๆนะกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดห้าล้านพิกเซลเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน realme ซี สาม แล้วก็เป็นตัวเดียวกันที่อยู่ใน realme C สิบสอง realme C สิบเอ็ด ดังนั้นกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องหน้าของ rate ราคาต่ำกว่า สี่พัน แต่เท่าที่ผมไป test มาเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมไม่แนะนำให้คุณเอา realme C สิบสอง ไปเล่นเกมแบบจริงจังเลยไม่ต้องพูดถึง Asphalt ไม่ต้องพูดถึง Genshin Impact Honkai Impact เกมระดับบนบน top top ซีรีส์แปดเล่นกันอะไรเงี้ยเลิกคาดหวังได้เลยครับตอนนี้ไม่ไหว
I wanna take you to a place not very far from here.
ครับสวัสดีทุกคนนะครับนี่ผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นราคาถูกอีกแล้วนะครับจากทางฝั่งแบรนด์ Realme เขาชื่อรุ่นว่า realme C สิบสอง นะครับตัวนี้ผมได้ทำ unbox แกะกล่องไปแล้วลงในช่องรองหรือว่าช่องตั้มยังนะครับใครที่อยากจะดูอุปกรณ์ภายในกล่องซึ่งไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็ไปดูได้ในคลิปนั้นนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นการรีวิวแบบ feeling การใช้งานนะครับจากคนที่เคยใช้มาทั้งตัว ซี สาม หรือว่า ซี สิบเอ็ด เนาะเป็นยังไงบ้างนะครับมีอะไรอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาบ้างมีอะไรตัดทอนลงไปบ้างแล้วคุ้มไหมกับราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาทำมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นตัวอัปเกรดของ realme C สิบเอ็ด ซึ่ง realme C สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะขายราคาถูกมากนะครับประมาณ สามพัน กว่าๆเหมือนกันแต่ว่ามันจะขาดไปในหลายๆอย่างอย่างเช่นไม่มีสแกนนิ้วอะไรประมาณนี้นะครับ ซี สิบสอง ก็เลยมาเติมเต็มตรงนี้พร้อมกับขายพ่วงกับโอเปอเรเตอร์อย่างเช่น True AIS DTAC ซึ่งคุณสามารถซื้อเครื่องนี้ได้ราคาถูกสุดแค่หนึ่งบาทแต่ติดโปรสิบแปดเดือนจ่ายเดือนละประมาณหกร้อยบาทด้วยซ้ำ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดของโปรโมชั่นนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าฟังดูแล้วมันแปลกๆแต่คือคุณสามารถทำได้ครับในการซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ด้วยเงินแค่หนึ่งบาทกับ DTAC ส่วนถ้าเกิดเราซื้อกับ AIS หรือว่า True Move นะครับก็ร่วมเหมือนกันนะจะเหลือประมาณสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ช่วงช่วงนี้ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่พันห้าร้อย ช่วงช่วงนี้นะครับกับสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องถ้าคุณเป็นคนที่ใช้รายเดือนของ DTAC อยู่แล้วคุณก็สามารถที่จะรับเครื่องมาเลยแล้วก็ใช้งานต่อไปแล้วก็เอาเครื่องเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ก็ได้นะครับส่วนคุณก็เอาซิมหลักไปใส่กับเครื่องหลักคุณแล้วก็ใช้ไปหรือว่าซื้อให้ลูกๆใช้ก็ได้นะครับให้ลูกไปใช้ที่โรงเรียนที่ไรอ่ะเครื่องราคาหนึ่งบาทเองก็แล้วแต่ความคุ้มค่าแต่ละคนแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วผมว่ามันมีเรื่องต้องให้คิดเยอะสำหรับการผูกโปรโมชั่นรายเดือนเนาะเดี๋ยวไว้คุยกันตอนท้ายนะครับรายละเอียดของรายเดือนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับมีหลายๆเจ้าด้วยเนาะลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจละกันว่าคุณอยากจะใช้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้หรือเปล่ากับงบประมาณประมาณ สี่พัน บาทอันนี้เราต้องตั้งธงไว้ก่อนว่ามันคือมือถือราคาถูกมากๆแล้วนะครับดังนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันเยอะเนาะสเปคโดยคร่าวๆนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ไปดูคลิป unbox แกะกล่องนะครับผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะหน้าจอเนี่ยนะครับมาพร้อมกับหน้าจอแบบใหม่ ยี่สิบต่อเก้า สัดส่วนใหม่แล้วก็เป็นความละเอียด เอช ดี Plus ขนาด ห หกจุดห้า นิ้ว ซึ่งเมื่อเทียบกับราคานี้แล้วเนี่ยหน้าจอไซส์นี้ถือว่าใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะครับน่าจะใหญ่สุดแล้วด้วยมั้งนะครับ ซี พี ยู เนี่ยให้มาเป็น Helio จี สามสิบห้า RAM ให้มาสามกิก Storage ให้มา สามสิบสองกิก ซี พี ยู เนี่ยเหมือนกันเลยกับ realme C สิบสอง นะครับแล้วก็เหมือนกันเลยกับ Xiaomi รุ่นราคาล่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ RAM เมื่อเทียบกับ realme C สิบเอ็ด แล้วเนี่ยตัวนี้ RAM เยอะขึ้นมาเป็นหนึ่งกิกจากเดิมสองก็กลายเป็นสามซึ่งมันจะใช้งานแอปพลิเคชันได้เยอะกว่ามากๆนะครับ Storage ให้มาในเครื่อง สามสิบสองกิกเมื่อเทียบกับราคานี้แล้วถือว่าค่อนไปทางดีนะครับซึ่งมันปกตินะครับมือถือ rate ราคาสามโดยส่วนใหญ่มักจะให้สิบหกกิกกันมาอย่าง Samsung เลยให้สิบหกกิกมา <laughs> ใครมันจะไปใช้พอวะก็ให้สามสิบสองกิกมาใช้งานดีนะครับสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็น triple slot คือมีซิมหนึ่งซิมสองที่เป็น สี่จี นะครับแล้วก็สล็อตที่สามเป็นสล็อตเอาไว้ใส่ เอส ดี card ได้สูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบหกกิกเนาะก็สามารถใส่เพิ่มได้ถ้าใช้ไม่พอแบตเตอรี่ให้มา หกพัน มิลลิแอมนี่คือฟีเจอร์หนึ่งที่เขาเน้นย้ำมาเลยนะครับพร้อมกับชาร์จจะเรียกว่าชาร์จเร็วก็ไม่ได้เพราะมันเป็น <laughs> เรียกว่าชาร์จเร็วแล้วกันเพราะว่า iPhone รุ่นเก่าๆยังแถมห้าโวลต์หนึ่งแอมป์แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่แถมมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้มาเป็นสิบวัตต์เร็วกว่าห้าโวลต์หนึ่งแอมป์หน่อยนึงแต่ก็ยังช้าอยู่ดีครับกล้องอันนี้เนี่ยให้มาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนะครับ rate ราคาประมาณสักสามเนี่ยให้กล้องมาเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีไม่กี่ตัวนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย rate ราคาต่ำกว่า สี่พัน เนาะไม่ว่าจะเป็น Samsung เหมือนจะเป็น Realme เองก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องเขาก็ตามแต่เนี่ยนะครับมักจะให้กล้องมาสองตัวหรือว่าสามตัวเต็มที่นะครับรวมหน้าหลังแล้วด้วยแต่ตัวเนี้ยให้มาสี่แล้วก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเท่าที่ผมไปลองเล่นมาเนาะกล้องหน้าห้าล้านพิกเซลนะครับถ่ายออกมาได้ดีมากๆนี่ยอมรับสำหรับภาพนิ่งนะส่วนกล้องหลังครับเลนส์หลักสิบสามล้านนะครับเลนส์รองสองล้านเป็น macro ด้วยนะครับแล้วก็สองล้านเป็นเลนส์ black and white หรือว่าเลนส์ depth นั่นเองก็ว่ากันไปแล้วก็มีแฟลชมาให้มีอยู่สองอย่างที่มันเป็นฟีเจอร์ที่มันเพิ่มขึ้นมาแล้วหลายๆคนไม่ได้บอกก็คือว่า realme C สิบสอง เนี่ยนะครับสามารถ standby ได้นานสุดห้าสิบเจ็ดวันอันนี้คือเขาไปทดสอบมานะผมไม่รู้นะครับเผื่อใครจะเอาเข้าป่าเข้าเขาลำเนาไพรอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเป็นสเปคที่เขาโมมาผมใช้งานไม่ถึงอยู่แล้วนะครับผมก็ใช้งานวันสองวันผมก็ชาร์จละกับอีกอันหนึ่งคือมีเรื่องของการป้องกันน้ำกระเซ็นซึ่งอันนี้ผมเองก็อย่าเอามือถือราคา สี่พัน บาทไปโดนน้ำนะครับจริงๆ <laughs> ขนาด iPhone สี่ห้าหมื่นที่มันกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ยังไม่ค่อยกล้าไปจมน้ำกันเลยก็เป็นว่านี่คือฟีเจอร์ที่มันให้มาอีกอันนึงก็คือที่ผมไปเจอมาคือ Wi-Fi ครับตัวนี้เป็น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อย่างเดียวนะครับไม่สามารถรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้แต่ผมไปอ่านในเว็บต่างประเทศมาเขารองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ กันผมไปอ่านรีวิวหลายๆคนในประเทศไทยมาเขาบอกว่ารองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ผมลองเปิด Wi-Fi ในออฟฟิศผมดูแล้วนะครับผมอัปเดตเวอร์ชันซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วด้วยนะครับคุณลองสังเกตดูนะครับว่าในออฟฟิศเราเนี่ยมีตัว Wi-Fi ที่เป็น สองจุดสี่ แล้วก็ห้า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ตัวนะครับคือเรามีเราเตอร์เยอะมากในออฟฟิศเราคุณดูครับไม่มีเราเตอร์ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ โผล่ขึ้นมาเลยครับผมก็เลยสรุปด้วยตัวผมเองแล้วกันว่าเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเครื่องที่รองรับได้แค่ สองจุด องจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้น ถ้าเครื่องขายจริงหรือว่าเครื่องของใครนะครับรองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยข้างล่างแล้วกัน ผมไม่รู้ อันต้องแจ้งไว้เลย อ่ะ นี่คือสเปคโดยคร่าวๆของ realme C12 นะครับ การใช้งานเริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อนละกันตัวนี้ด้วยความที่ว่าแรมเนี่ยเขาเยอะกว่า realme C สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมาเล่นโซเชียลมีเดียนะกับราคานี้นะผมว่าโอเคเลยนะครับให้คะแนนสัก เก้า หรือว่า เก้าจุดห้า ด้วยซ้ำคือดีมากๆแล้วอ่ะจริงๆในราคานี้เนี่ยนะครับหลายๆตัวอย่างเช่นของเฉียวมี่นะครับหรือว่าของ Samsung อะไรเงี้ยผมว่า feeling การ touch เนี่ยหรือว่าขนาดหน้าจอเนี่ยไม่ได้ใหญ่แบบนี้ ตัวนี้มันทำงานได้ดีมากแล้วก็ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าของเขาอย่างเช่น realme C สิบเอ็ด C สิบเอ็ด เนี่ยจะให้แรมมาแค่สองกิกเวลาคุณเล่นโซเชียลมีเดียสมมุตินะแอปมันต้องโหลดเยอะๆนะครับหรือว่าคุณอยากเปิดสองหน้าต่างอย่างเงี้ยครับมันจะมีอาการกระตุกกระตักให้ได้เห็นกันบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าใน realme C สิบสอง ไม่เป็นแล้วนะครับอย่างเงี้ยอ่ะคุณก็เปิดไปเนี่ยเห็นไหมมันก็สามารถที่จะใช้งาน multi window ได้เนี่ยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอันนี้ก็ปึ๊ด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 ไปเห็นไหมแรมที่มันเยอะกว่าหนึ่งกิกอะครับมันจะมีผลมากๆในเวลาคุณสลับแอปหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าแน่นอนว่าความรวดเร็วเวลาคุณสลับแอปหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับมันจะเร็วสู้สมาร์ทโฟนราคาแพงๆไม่ได้ feeling การ touch มันจะดีสู้สมาร์ทโฟนราคาแพงๆไม่ได้นี่เราต้องตั้งธงกันก่อนนะครับเราคุยกับคำว่าราคาไม่เกิน สี่พัน บาทสำหรับผมนะโซเชียลมีเดียกับราคานี้ได้แค่นี้ถือว่าดีแล้วครับให้คะแนน เก้า หรือว่า เก้าจุดห้า ด้วยซ้ำนะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับการเล่นโซเชียลมีเดียในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เลยคือหนึ่งแล้วก็คืออย่างที่บอกคือเรื่องของความรวดเร็วเวลาสลับแอปอย่างที่สองก็คือเรื่องของมอเตอร์สั่นซึ่งเป็นปกตินะครับของ rate ราคานี้มอเตอร์สั่นมักจะไม่ค่อยดีกันอยู่แล้วตัวนี้เองก็เช่นเดียวกันแล้วก็ feeling การ touch ที่มันจะไม่ค่อยติดมือสักเท่าไหร่แต่ก็เป็นปกติอีกแล้วของราคานี้นะครับก็ต้องเล่ากันไว้นะคือเป็นทุกแบรนด์นะครับ Samsung Xiaomi เป็นหมด <laughs> ส่วนคนที่จะซื้อไปเล่นมัลติมีเดียอย่างเช่นดู Netflix นะครับหรือว่าดู YouTube อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเครื่องที่ผมได้มาเป็นตัว prototype หรืออย่างไร Netflix คุณดูได้แค่ เอช ดี หรือเป็น Security แอล สาม เท่านั้นนะครับนี่บอกไว้เลยนะผมลองแล้วเข้ามาที่ Setting แล้วก็ไปที่ตั้งค่าแอปชุบคุณสมบัติของการเล่นชุบนี่นะครับเห็นไหมเป็น Security แอล สาม เล่นได้สูงสุดที่ เอช ดี เท่านั้นดังนั้นจอที่มันมาเป็น เอช ดี หรือว่าคุณจะเอาไปดูคอนเทนต์ดีๆใน Netflix อะไรมันจะไม่ค่อยเต็มความละเอียดแต่ข้อดีของมันเลยคือจอมันใหญ่ครับแล้วก็ติ่งเนี่ยมันไม่ได้รบกวนสายตามากเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักเรื่องก็ได้อ่ะอย่างนี้ Arrow คุณก็สามารถกางให้มันเต็มจอได้ครับชึบนี่ I am Oliver Queen ลำโพงดังใช้ได้ครับเอาไว้ดูหนังสบายเนี่ยประมาณนี้หรือว่าหุบให้มันตามสัดส่วนมันก็ได้แต่ว่าหนัง generation ใหม่ๆครับของ Netflix นะหนัง generation ใหม่ๆเนาะมันจะเป็นสัดส่วน ยี่สิบต่อเก้า หรือว่า สิบหกต่อเก้า แล้วนะครับอันนั้นจะดูง่ายกว่าแต่ว่า Arrow เนี่ยมันออกมาหลายปีมากๆแล้วมันก็เลยเป็นสัดส่วนเก่าคือ สิบหกต่อเก้า อยู่ก็บอกไว้สำหรับคนที่จะซื้อไปดู Netflix ส่วน YouTube ไม่มีปัญหาครับดูได้สบายๆแล้วก็เสียงเนี่ยจะออกแนวแบบดังๆหน่อยถ้าเป็น YouTube อะครับคุณสามารถดูได้เต็มความละเอียดของหน้าจอเลยคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับถ้าเป็น Netflix ตอนนี้นะเฉพาะเครื่องผมนะครับเป็น เอช ดี กางให้เต็มได้นะครับจุ๊บนี่ เสียงดังอยู่นะ แต่ว่าอย่าคาดหวังครับว่ามันจะดีเหมือนพวกราคาหลายหมื่น <laughs> มันสู้ไม่ได้อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนคิดค่าลิขสิทธิ์แล้วอย่าเปิดบ่อยเหลือเกิน <laughs> ก็นี่คือ feeling ของการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็มัลติมีเดียนะครับสามารถเอาไปดูหนังฟังเพลงได้สบายๆครับตามสไตล์ rate ราคานี้ย้ำหลายๆรอบมากๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆคนมาคาดหวังกับมันเยอะคืออย่าไปคาดหวังกับมันเยอะครับมันเป็นมือถือราคาถูกเนาะได้แค่นี้ก็ดีแล้วหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะฟังเพลงหรือเอาไปต่อกับแอมที่ตูดครับยังมีตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่เอาไว้เสียบหูฟังหรือว่าอะไรก็ได้แต่ว่าในกล่องไม่แถมหูฟังมาให้ซึ่งเรียวมีเนี่ยไม่แถมหูฟังมานานนานละพาไปซื้อร้านข้างนอกหรือว่าไปตามช็อปไปตามอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเขาจะแถมของแถมนะอย่างแรกที่คุณควรจะขอคือเคสหรือไม่ก็หูฟังนะครับถัดไปเรื่องของกล้องกล้องเนี่ยเท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะอันนี้ดีกว่าที่คาดค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นกล้องหน้าเนี่ยเอ้ยดีกว่าที่คาดเยอะจริงๆนะกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดห้าล้านพิกเซลเป็นตัวเดียวกับที่อยู่ใน realme C สาม แล้วก็เป็นตัวเดียวกันที่อยู่ใน realme C สิบสอง realme C สิบเอ็ด ดังนั้นกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องหน้าของ rate ราคาต่ำกว่า สี่พัน feeling การใช้งานเนี่ยนะครับเท่าที่ผมไปลองใช้งานมานะ skin tone จะออกแบบแนวหวานๆนะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เล่นค่อนข้างเยอะมีโหมดการทำหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าการถ่าย portrait มาให้ด้วยแล้วก็ในโหมดของการถ่าย portrait เนี่ยคุณสามารถที่จะ setting อย่างเช่นเรื่องของ bokeh หรือว่าในโหมดของการถ่ายภาพธรรมดาคุณสามารถ setting เรื่องของ skin tone ปรับแบบ เอ ไอ ได้แต่เอาเป็นการปรับ เอ ไอ อย่างเดียวนะปรับแยกซ้ายขวาหรือว่าหน้าโครงหน้าเบ้าตาอะไรเงี้ยแบบเหมือนตัวรุ่นพี่เขาเนี่ยทำไม่ได้นะครับมันเป็นซอฟต์แวร์แบบขั้นต้นเนาะมีฟิลเตอร์ให้เล่นเนี่ยเยอะมากมีแบบโอ้โหขาวดำสีนู่นนั่นนี่คือฟิลเตอร์ให้เล่นเยอะมี เอช ดี อาร์ ในกล้องหน้ามาให้ถ้าคุณลองดูตัวอย่างรูปภาพที่ขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกยังไงก็ตามนั้นเลยนะครับมันบอกยากแต่สำหรับผมเนี่ยราคานี้กล้องหน้าแบบนี้สำหรับผมถือว่าดีแล้วส่วนงานวิดีโอครับอันนี้ดีกว่าที่ผมคาดไว้เยอะมากวิดีโอเนี่ยสามารถ setting ได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับตามสไตล์ rate ราคามือถือประมาณสัก สามสี่ พันส่วนใหญ่จะได้กันอยู่ช่วงนี้หมดเลยไม่มีใครถ่าย โฟร์ เค กันได้อยู่แล้วนะครับอย่าไปคาดหวัง <laughs> แต่เท่าที่ผมไปลองใช้งานมาครับวิดีโอดีกว่าที่คิดเยอะมากๆทั้งเรื่องของ frame rate ที่ดีนะครับทั้งเรื่องของการเก็บเสียงที่ดีนะครับเมื่อเทียบกับราคานะคือราคานี้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ซัมซุงนะครับเวลาคุณเอาไปถ่ายกลางคืนแล้วเนี่ย frame rate จะเละมากนะครับภาพจะเป็นวุ้นๆนั่นนู่นนี่แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถเอาไปใช้ในการถ่ายวิดีโอลง TikTok หรือว่าถ่ายวิดีโอลง Instagram เนี่ยผมว่าได้เลยโดยที่ไม่ตะขิดตะขวงใจกับมันมากนักแบบเฮ้ยมันเละมันไม่รู้เรื่องมันเหมือนกับ iPhone สี่ เลยที่แบบโอ้โหย้อนยุคไป ห้าหก ปีอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะครับใช้งานโดยทั่วไปผมว่าสบายมากๆแล้วก็ด้วยความที่แบตเตอรี่มันเยอะอะเวลาคุณเอาไปใช้ในการถ่ายอะไรที่มันยาวๆอย่างเช่นเอาไปไลฟ์นอกสถานที่รายงานสถานการณ์นั่นนู่นนี่หรือว่าไปไลฟ์ขายของขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยผ้าบางหรือว่ารองเท้ามือสองอะไรเงี้ยครับเอ้ยมันได้มันได้จริงอันนี้ผมยอมรับเลยว่าวิดีโอแม่งดีกว่าที่คิดเยอะ สวัสดี นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ realme C สิบสอง นะครับ ลองดู โอ้โห กลายเป็นพ่อขุนรามเลยทีเดียว <laughs> ลองดูเรื่องของการวัดแสงนะครับ ลองดูเรื่องของ frame rate แล้วก็การเก็บเสียงเนาะ เป็นอย่างไรบ้าง ถัดไปครับกล้องหลังนะครับ กล้องหลังตัวนี้สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเหมือนกัน แล้วก็เลนส์ที่ให้มาเนี่ยมีทั้งหมด สาม เลนส์ขาดอยู่เลนส์หนึ่งที่ผมอยากได้คือเลนส์ Ultra Wide แต่ก็โอเคเข้าใจได้นะครับสมาร์ทโฟนเลนส์ราคานี้อย่าง vivo อย่าง Samsung ก็ไม่ได้ใส่เลนส์ Ultra Wide มาให้เนาะกล้องหลักไปถ่ายภาพนิ่งมาถามว่าดีไหมก็คือดีครับสมราคากับมือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาท แต่ไม่สามารถจะไปสู้กับสมาร์ทโฟนราคา ห้าหกพัน ได้ ทั้งเรื่องของคุณภาพชิ้นเลนส์ทั้งเรื่องของการวัดแสงนะครับทั้งเรื่องของการทำ scene optimize หรือว่าการถ่ายโหมดถ่ายภาพบุคคลหรือว่าโหมด bokeh แล้วให้มันประมวลผลรวดเร็วอะไรเงี้ยครับมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ข้อดีเลยคือเขาจะมีโหมดโหมดหนึ่งมาให้ครับเขาเรียกว่าการเปิดการเพิ่มสีหรือว่าทำให้สีสันเวลาคุณถ่ายมาเนี่ยมันฉูดฉาดขึ้นเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างถ่ายแว่นให้ดูแล้วกัน อ่าโอเคเห็นไหมครับมันกำลังเพิ่มสีอยู่เสร็จแล้วผมกดปิดนะครับแล้วเดี๋ยวผมถ่ายใหม่ อ่าโอเคคือสีที่มันถ่ายมาได้ครับมันจะมีอยู่สองเซตก็คือเซตที่เป็นแบบสีธรรมดาทั่วไปแบบที่เราคุ้นเคยกันอ่านี่คือตัวอย่างแว่นที่เราถ่ายมานะครับก็จะเป็นแว่นปกติใช่ไหมครับสีก็จะเหมือนคล้ายๆกับสีที่ตาเห็นแต่บาง product อย่างเช่นดอกไม้หรือว่าอาหารหรือว่าขนมหรือว่าของเล่นที่คุณอยากได้สีสันฉูดฉาดนะครับคุณเปิดโหมดเพิ่มสีของมันไปครับมันจะเร่ง contrast หรือว่าเร่งค่า saturation ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับทำให้ภาพเนี่ยมันดูโดดเด้งแล้วก็มีมิติมากขึ้นแม้ว่าจะใช้เลนส์สิบสามล้านธรรมดาทั่วไปก็ตามแต่นี่คือธรรมดานี่คือเลนส์สิบสามล้านนะครับก็ลองดูแล้วกันที่ซอฟต์แวร์มันทำมาให้มันดีไหมแต่ถ้าถามผมนะได้แค่นี้ก็ดีแล้วมีฉากมีอะไรมาให้ใช้เนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับเอาเป็นว่าใช้งานกันไม่หวาดไม่ไหวถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะใช้ฟิลเตอร์ใน IG นะครับบางทีถ่ายรูปภาพกะว่าจะไปลงที่อื่นอะไรเงี้ยก็ใช้ฟิลเตอร์ในตัวเครื่องได้นะครับส่วนใหญ่ฟิลเตอร์จะออกแบบมาให้ภาพมันดูเขาเรียกว่าดูน่ารักน่ารักมากขึ้นนะครับมีโหมดถ่าย portrait มาให้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิด setting นะครับความเบลอข้างหลังได้เช่นเดียวกันกับกล้องหน้านะครับแล้วก็มีภาพนิ่งตอนกลางคืนมาให้ด้วยนะครับทั้งเลนส์หลักแล้วก็ซูมดิจิตอลนะครับสามารถใช้ได้สามารถที่จะแตะหน่วงเวลาได้หรือไป setting อย่างอื่นอย่างเช่นพวกลายน้ำตารางตารางอะไรเงี้ยก็คือเต็มที่มีโหมด slow motion มาให้แล้วก็มีโหมด macro พิเศษมาให้ตัวนี้ macro ใช้ได้พอเอาไปถ่ายเล่นๆได้อย่าไปจริงจังมากนะครับมันมือถือราคา สามพัน บาท สี่พัน บาทเนาะส่วนงานวิดีโอครับตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมการวัดแสงก็ยังมีวูบๆว่าๆบ้างนะครับ frame rate เองก็ไม่ได้เวอร์วังอลังล้านแปดมากถ้าคุณจะไปถ่ายเล่นๆนะครับหรือว่าถ่ายลง TikTok ถ่ายลง Instagram หรือว่าอะไรเงี้ยครับหรือว่าทำคอนเทนต์น่ารักน่ารักเล่นๆกับลูกที่บ้านอะไรเงี้ยผมว่าได้มันไม่ได้แย่ขนาดที่มันถ่ายไม่ได้ถ่ายคนเป็นควายอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นมันก็ยังถ่ายสวยอยู่แต่มันคือมือถือ rate ราคา สี่พัน บาทถ้าผมให้คะแนนนะครับทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอเนี่ยผมว่าผมชอบภาพนิ่งมากกว่านะงานวิดีโอเนี่ยผมว่าคุณต้องขยับไปเล่น Realme ที่มันสูงกว่านี้อย่างเช่น Realme เจ็ด หรือว่า Realme เจ็ด จ็ด ไอ หรือ หก ไอ ผมว่าอย่างนั้นมันจะตอบโจทย์กว่ามากๆนะครับแต่มันก็ต้องเพิ่มตังค์อีกเท่าหนึ่งเนาะเป็นเป็น ห้าหกพันอ่ะมันถึงจะเริ่มดีสำหรับงานวิดีโอในกล้องหลังที่แบบจะใช้งานถ่ายเป็นเป็น content creator หรือว่ายูทูบเบอร์ได้แบบจริงจังอันนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้เนี่ยมันถ่ายกันขำๆแกล้งเพื่อนได้อะไรเงี้ยอันนี้พอได้อยู่โฟกัสก็มีจึ๊กๆบ้างครับไม่ได้รวดเร็วมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับกลางคืนเองก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะแต่มันจะเกิด noise ขึ้นมาเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองสรุปกล้องหน้ากล้องหลังของ realme C12 ถ้าผมให้คะแนนนะภาพนิ่งเนี่ยกล้องหน้าผมให้สิบเลยนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยผมอาจจะให้สักเก้า เก้าจุดห้าแล้วกันเมื่อเทียบกับราคานี้สำหรับผมถือว่าดีแล้วส่วนกล้องหลังถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ยผมอาจจะให้สักให้สักเก้าแล้วกันนะครับดีครับมีเลนส์มาให้เยอะนะครับขาดอย่างเดียวคือเลนส์ ultra wide ที่ผมอยากจะได้ตัวนี้มันไม่มีมาให้แล้วก็เรื่องของงานวิดีโอก็อาจจะให้สักแปดนะครับสำหรับผมถือว่าเฉยๆเกินไปนะครับมันไม่ได้มีอะไรหวือหวาแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะไปใช้งานวิดีโอกล้องหลังแบบจริงจังนะครับถ้าไม่ใช่การตั้งถ่ายไลฟ์นานๆแล้วเนี่ยเป็นการถ่าย vlog หรือว่าถ่ายอะไรเล่นๆอะไรเงี้ยครับมันอาจจะภาพมันจะแตกๆแย่ๆหน่อยตามสไตล์เลนส์มือถือราคาประมาณนี้เนาะถัดไปเรื่องของการเล่นเกมถามว่าผมเข้าไปอ่านชาวบ้านเขารีวิวไหมผมเข้าไปอ่านนะหลายๆคนบอกอุ้ยเหมาะมากซื้อไปเล่นเกมกับ rate ราคานี้จริงเหรอวะคือผมไม่ได้ลบหลู่หรือดูหมิ่นใครนะเว้ยแต่เท่าที่ผมไป test มาเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมไม่แนะนำให้คุณเอา realme C12 ไปเล่นเกมแบบจริงจังเลยถ้าเป็นเกมที่เปิด bot ได้ถ้าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือแม้กระทั่งว่า MOBA อย่าง อาร์ โอ วี พับ จี อะไรเงี้ยครับผมไม่แนะนำเลยวะจริงๆนะในฐานะคนที่เล่นเกมกับพนักงานออฟฟิศทุกวันอ่ะผมเดี๋ยวผมเล่าทีละเกมดีกว่านะครับคุณจะได้อ๋อนึกภาพตามออกแต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยผมว่าตัวนี้มันเหมาะสำหรับเล่นเกมระดับล่างอ่ะเออเกมที่ไม่ได้กินสเปคมากหรือว่าเกมที่แนวเปิด bot ไม่ต้องมาหงุดหงิดกับการออก action หรือว่าการออกคำสั่งที่มันรวดเร็วอย่างนั้นนะได้เพราะแบตมันอึดด้วยแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอะไรที่มันแบบหูต้อง move ต้องยิง skill ต้องอะไรเงี้ยไม่ค่อยเหมาะเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเริ่มจากเกม อาร์ โอ วี ก่อนละกันนะครับ อาร์ โอ วี เนี่ยคุณสามารถ setting ได้สูงมาก frame rate สูง setting หรือว่าการตั้งค่าเกมเนี่ยนะครับจะสูงกว่า Snapdragon เจ็ดหกห้า จี หรือว่าจะสูงกว่า Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ด้วยซ้ำคือมันเป็น ซี พี ยู MediaTek ซึ่งมันรักกันมากๆกับ อาร์ โอ วี ดังนั้นตัวนี้ setting ได้เหมือนกันเลยกับ Snapdragon แปดหกห้า ราคา สามสี่ หมื่น แต่มันเล่นไม่ไหวนะครับ frame rate ที่ผมปรับแล้วแนะนำให้คุณปรับเลยเนี่ยก็คือ frame rate สูงแล้วกันอ่ะเปิด หกสิบ frame rate เล่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เปิดกราฟิกระดับต่ำก็เล่นได้นะครับพอเล่นได้อยู่เวลาบวกกันโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ย frame rate อาจจะ drop ลงมาบ้างหรือประมาณสัก สี่สิบแปด ห้าสิบ ช่วงช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ออก action เยอะอย่างเช่นไปฟาร์มในป่า frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ แบบสบายๆปัญหาคือเวลาเราเล่นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด สามสาม ไม่ว่าจะเป็นโหมด ห้าห้า ไม่ว่าจะเป็นโหมด สิบ สิบ นะครับคือผมลองเล่นทุกโหมดแล้วเวลาศัตรูจะเข้ามาประชิดตัวเราครับมันจะมีอาการกระตุกกระตุกนิดๆจริงๆแม้ว่าเราจะปรับต่ำทุกอย่างแล้วก็ตามแต่แต่เปิด หกสิบ frame rate นะมันมีอาการกระตุกกระตุกนิดๆนะครับยังมีอาการแบบเหมือนเฟรมมันฉีกอ่ะเออเหมือนมัน process ไม่ทันอะไรเงี้ยแม้ว่าจะมีแรมมาเยอะก็ตามแต่เนี่ยครับผมว่ามันมีอาการหงุดหงิดสำหรับการเล่น หกสิบ frame rate ใน realme C สิบสอง ถัดไปครับเกม พับ จี ครับ พับ จี เนี่ยโอ้โหกราฟิกปรับได้สูงสุดคือสมดุลนะครับ frame rate ระดับกลางเกมนี้เนี่ยถ้าจะให้แนะนำนะครับ setting นะปรับเป็นกราฟิกต่ำ frame rate สูงนะครับมันจะลื่นกว่าเดิมนิดหนึ่งคือปรับกราฟิกต่ำอ่ะแล้วก็เล่น frame rate ให้มันสูงที่สุดเท่าที่มันจะเล่นได้นะครับแต่ก็เหมือนกันเลยกับ อาร์ โอ วี ครับคือมันจะมีอาการจึ๊กๆหน่อยๆนะครับเวลาคุณกดซูม scope หรืออะไรเงี้ยครับถ้าเป็นเกมแนวนี้นะแนวที่ต้องออก action เยอะๆครับมันจะมักจะมีปัญหาแบบนี้ตลอดเลยคือมันมันจะจึ๊ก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 นิดนึงถามว่าลื่นไหมลื่นครับแต่นั่นแหละอย่างที่บอกถ้าคุณยอมรับอาการจึ๊ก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 ได้นิดนึงอะไรเงี้ยโอเคก็ยอมรับได้แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าเกม พับ จี ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่กับ realme C สิบสอง นะครับเกมที่ผมอยากให้คุณเล่นจริงๆแล้วคือเกมนี้ครับเกมที่สาม Free Fire เกมนี้เนี่ย setting ที่มันปรับได้สูงสุดก็คือกราฟิกเป็นขั้นสูงแล้วก็ frame rate สูงเลยนะครับ setting ที่แนะนำก็คือเป็นกราฟิกแบบราบรื่นแล้วเดี๋ยวมันจะจัดการให้ภาพเนี่ยจะ drop ลงมาหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรครับจอเราเป็นแค่ เอช ดี อยู่แล้วนะครับเราต้องการความลื่นเนาะราคานี้อย่าไปคาดหวังภาพสวยๆครับมันเป็นไปไม่ได้ปรับสูงสุดเนี่ยเล่นได้นะครับแต่ว่าจะกระตุกนิดๆหน่อยๆทั้งอัดหน้าจอแล้วก็ไม่อัดหน้าจอการหันซ้ายหันขวาเนี่ยเหมือนเหมือนภาพมันจะย้วยๆนิดนึงนะครับแต่ถามผมว่าเกม Free Fire เนี่ยเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้เลยนะใครอยากจะแบบไปเล่นเกม Free Fire กับพี่เอกฮาร์ร็อกเกอร์นะครับหรือว่าจะไปเล่นเกม Free Fire ไปเจอน้ำหมูหรือว่าไปเจอกับใครที่เราคุ้นเคยหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับกับมือถือราคาไม่เกิน สี่พัน บาทแล้วคุณอยากเล่นแค่ Free Fire อ่ะผมว่าพอได้ในส่วนตัวผมนะพอได้แถมมันเล่น Free Fire แล้วแบตเตอรี่ไม่ค่อยลดความร้อนก็น้อยมากเอาเป็นว่าสำหรับผมเกมนี้ผมให้ผ่านสำหรับเกม Free Fire นะเกมถัดไปครับ Call of Duty นะครับกราฟิกเนี่ยแนะนำให้ปรับต่ำแล้วกันนะครับแล้วก็ frame rate ระดับกลางนะครับเพราะมันปรับได้แค่นั้นเกมนี้เนี่ยภาพมันจะหนักกว่า พับ จี ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะใช้แรมน้อยกว่านิดนึงเนาะมีอาการค้างแล้วก็กระตุกบ้างในบางช่วงดังนั้นผมจะไม่แนะนำให้คุณซื้อไปเล่นเกม Call of Duty เลยกับ realme C สิบสอง เนาะเกม วี โฟร์ เกมนี้ก็เช่นเดียวกันครับลองปรับกราฟิกเป็นแนะนำแล้วก็ตามแต่เนี่ยไม่ลื่นเลยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นแบบจริงจังเนาะก็เปิดบอทละกันแต่ว่าถ้าให้เล่นแบบศาสตร์ skill หรือว่าฟาร์มกับเพื่อนเขาเนี่ยไม่ไหวสุดท้ายนะครับเกม Identity เกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่เน้นกราฟิกสูงมากๆถ้าเกิดว่าจะเล่นก็ไม่ไหวอีกเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าผมสรุปเลยแล้วกันเกมใหญ่ๆที่เราไปทดสอบกับสมาร์ทโฟน rate ราคาสักหมื่นหนึ่งหรือว่า ห้าพัน บาท หกพัน บาทที่มันอาจจะพอรอดอยู่บ้างเลยนะครับใน realme C สิบสอง ไม่รอดสักเกมในปี สองพันยี่สิบ นี้ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมจริงๆนะครับที่ผมแนะนำก็คือ Free Fire อันที่สองก็คือ อาร์ โอ วี ผมให้เต็มที่ได้แค่สองเกม พับ จี หรืออะไรเงี้ยคุณตัดทิ้งไปได้เลยไม่ต้องพูดถึง Asphalt ไม่ต้องพูดถึง Genshin Impact Honkai Impact เกมระดับบนบน top top ซีรีส์แปดเล่นกันอะไรเงี้ยเลิกคาดหวังได้เลยครับตัวนี้ไม่ไหวกับอีกแง่หนึ่งก็คือเกมบ้านๆอย่างเช่นเกมหมากฮอตที่ผมเล่นอยู่นะครับหมากฮอตเล่นได้ Angry Bird เล่นได้ Unblock Me เล่นได้ Subway อะไรเงี้ยเออพอเล่นได้อยู่อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเกมระดับล่างๆหรือว่าเกมน้องๆหนูๆเกมฝึกทักษะเกมภาษาคุณหวดได้เลยครับเกมพวกนี้ไม่มีปัญหาสบายๆมากต้องเข้าใจในเรื่องของราคามานิดนึงเนาะสุดท้ายเรื่องของแบตเตอรี่ความร้อนเซ็นเซอร์ที่เขาบรรจงใส่มาให้มาเป็นอย่างไรบ้างเอาเริ่มจากแบตเตอรี่ก่อนละกันแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอม rate ราคานี้นะครับคุณได้แบตเตอรี่แบบนี้ไปเนี่ยไม่มีอีกแล้วเต็มที่เลยผมให้นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมบ้ บ้านๆก็ สี่พัน มิลลิแอมโดยส่วนใหญ่เขาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย เทพๆหน่อยก็ ห้าพัน ตัวนี้ครับโผล่มาเลยครับ หกพัน มิลลิแอมคุณสามารถ standby ได้นานสุด ห้าสิบเจ็ด วันนะครับตามที่เขาโม้มานะแต่ผมไปใช้งานมาเนี่ยนะครับเนี่ยสองวันครับนี่ผมใช้งานมาครึ่งวันลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบใช้ใช้จับจับวางวางอ่ะลดไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่นะครับคือแม่งแบบแบตแม่งอึดมากอ่ะเซนเซอร์ที่ให้มานะครับรวมถึงฮาร์ดแวร์อย่างเช่นการรับสัญญาณ จี พี เอส Wi-Fi นั่นนี่อะไรเงี้ยเอ้ย จี พี เอส ผมว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้ดีเวอร์วังอลังล้านแปดอะไรมากก็ยังช้าๆอยู่เซนเซอร์ตัวหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือ gyroscope นะครับกับตัว proximity พรายน้ำด้วยนิดนึงพวกนี้มันไม่ค่อยเร็วมากนะครับอย่างเวลาคุณเอาไปเล่นเกมที่มันจะต้องใช้ gyro อย่างเช่นพวก Real Racing อะไรเงี้ยมันจะออกอาการช้าๆหน่อยนะครับเข้าโค้งไม่ค่อยได้หรืออะไรเงี้ยต้องต้องจูนกับมันนิดนึงแต่โอเคเราเข้าใจได้ว่าเลทหรือมือถือราคาถูกๆมักจะให้ฮาร์ดแวร์ที่ไม่ค่อยดีมาอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันเป็นฮาร์ดแวร์แบบ basic basic มากๆให้มาแค่พอได้ใช้งานแต่อย่าไปคาดหวังอะไรเวอร์วังกับมันมากเนาะ Wi-Fi ที่เขาให้มาเป็น Wi-Fi แบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ไม่มี Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาให้นะครับผมไปทดสอบมาแล้วนะครับเมื่อหลายวันที่แล้วเนี่ยดูดิวันที่สิบเก้าอ่ะเดือนสิบ สองพันยี่สิบเออนั่นคือวันที่เราไปทดสอบมาเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ขึ้น Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ speed ที่ได้ก็ประมาณ ห้าสิบทับห้าสิบ เต็มที่ก็คงประมาณ หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย ไม่มี Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาให้ซึ่งอันนี้เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่เอาไปใช้งานอินเทอร์เน็ตเร็วๆหรือว่าที่บ้านมีเน็ตเกินร้อยเมกอยู่หรือว่าเครื่องที่เราได้รับมามันมันมันเปิดใช้ไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะว่าเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวในประเทศก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจจะมีฮาร์ดแวร์ที่ต่างกันกับบ้านเราหรือเปล่าแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าผมเจอมาแบบนี้เดี๋ยวผมขอเล่ารายละเอียดโปรโมชั่นของราคาหนึ่งบาทก่อนแล้วกันนะครับสุดท้ายแล้วอันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆนะครับมันจะมีโปรโมชั่นหนึ่งบาทอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนะนี่ของ DTAC เนาะนี่ realme C สิบสอง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่เข้าไปดูรายละเอียดครับนี่เห็นไหมมันจะมีอันนึงครับที่เป็นหนึ่งบาทนี่เห็นไหม realme C สิบสอง เนี่ยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทในหน้าของ DTAC เนาะสมัครแพ็กเกจ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องชำระค่าบริการล่วงหน้านะครับสัญญาหกเดือนคุณจะได้เน็ตไม่อั้นนะครับเต็ม speed สิบ เมกนะครับก็คือใช้โปร Unlimited สิบ เมกนั่นเองหกเดือนครับหกเดือนห้าเก้าเก้าคูณเข้าไปห้า หก หก สาม หกนะครับ สามพันหกร้อย บวกกับราคาค่าเครื่องอีก สองพัน ก็ประมาณ ห้าพันหกร้อย นั่นคือผมรวมทุกอย่างให้แล้วนะแต่ว่าคุณได้ใช้เน็ตฟรีด้วยสิบ เมกหกเดือนหรือว่าครึ่งปีนั่นเองนะครับกับอีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์ก็คือหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทเนี่ยคุณจะต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทซึ่งไอ้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเขาจะมาเป็นส่วนลดในการจ่ายรายเดือนทุกเดือนเนาะคุณจะต้องสมัครแพ็กเกจห้าเก้าเก้าขึ้นไปส่วนลดคืนนานสิบแปดเดือนแล้วก็สัญญาสิบแปดเดือนหรือว่าปีครึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าคุณจะใช้โปรหนึ่งบาทกับเขานะผมบอกเลยว่าไม่สวยหรูนะครับอย่างแรกคุณจะต้องใช้ DTAC จนถึงอีกปีนึงอ่ะปีครึ่งอ่ะถัดไปอีกปีครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรสองคือโปรจะต้อง ห้า ห้าเก้าเก้า ขึ้นไปครับผมจะแนะนำงี้ว่าถ้าใครใช้มือถือเครื่องหลักแล้วมีโปรของ DTAC ที่มันเกินห้าเก้าเก้า อยู่แล้วคุณไปที่ช็อปครับแล้วคุณหยิบกลับบ้านให้คุณแม่คุณพ่อคุณใช้ได้เลยนั่นคือข้อดีสำหรับคนที่ใช้ DTAC แล้วก็โปรเกินห้าเก้าเก้า อยู่แล้วเออก็ติดสัญญาสิบแปดเดือนช่างมันสิก็กูใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนับหนึ่งใหม่กับโปรหนึ่งบาทเนี่ยโอ้โหผมว่าคิดหนักถ้าเป็นผมนะผมคิดหนักนะครับเดี๋ยวไปลองดูเจ้าอื่นบ้างดีกว่า AIS สิ่งที่คุณจะได้นะครับซื้อเครื่องในโครงการพร้อมเปิดใช้ซิมได้ใช้เน็ตสูงสุดยี่สิบสี่กิกนานสิบสองเดือนเล่น Facebook IG ฟรีนานสิบสองเดือนแล้วก็โทรทุกเครือข่ายนาทีละห้าสิบสตางค์พร้อมกับใช้งาน AIS Super Wi-Fi ฟรีนะครับในสิ่งที่เขาจะแถมให้คุณเนี่ยมูลค่ารวมกว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทเนาะ True เนี่ยรองรับเฉพาะเครือข่าย True Move H เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่จะซื้อเครื่องนี้ได้ด้วยราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือว่าพูดง่ายๆซื้อได้แค่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นใช้โปรนะครับหกเก้าเก้านะผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับน่าจะหนึ่งน่าจะหนึ่งปีนะสิบสองเดือนนะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าคุณไปใช้สี่เก้าเก้าล่ะราคาจาก สี่พัน จะลดเหลือ สองพันหนึ่งร้อย บาทถ้าคุณไปใช้ห้าเก้าเก้าครับจะเหลือแค่ สองพัน บาทถ้าใช้หกเก้าเก้าเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็เป็นเรื่องของราคาที่ลดหลั่นลงมาครับอินเทอร์เน็ตที่คุณจะได้ใช้ก็จะลดหลั่นลงมาตามนี้ครับใครอยากได้แบบไหนก็ไปซื้อแบบนั้นมาใช้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่านะซื้อราคาเครื่องเปล่า work สุด <laughs> โอเคใครมีคำถามหรือว่าใครอยากให้เราทดสอบอะไรเพิ่มเติมกับ realme C12 นะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยข้างล่างนี้นะครับอะไรดีอะไรไม่ดีเราเจออะไรมาเราบอกหมดไม่มีการกักไม่มีการอวยกันเกิดขึ้นนะครับในคลิปนี้เนาะเจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกัน <laughs> จบแบบง่ายๆใครอยากดูทดสอบเกมเพิ่มเติมครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ในช่องแบงค์นะครับช่องนั้นจะทดสอบเกมกับ realme C12 เนี่ยประมาณสิบเกมเลยนะครับส่วนตัวอย่างวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งแบบเต็มๆครับเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับไปดูได้ที่ช่องพี่นิวเนาะโอเควันนี้ผมตั้มกับ realme C12 ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับอยากให้เรา วี เอส กับรุ่นไหนในเรทราคาใกล้ๆกันก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างให้ วี เอส กับ Samsung ให้ วี เอส กับ Xiaomi อะไรเงี้ยขอมาครับเดี๋ยวจัดให้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับจุ๊บๆ